สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV เย้ จากกระแสคลิปที่แล้วนะคะถล่มทลายมาก
เฮ้ยแบบ
คอมเมนต์แตกแตนมากทุกคน เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นศูนย์รวมของ shipper HAESOO จริง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากมาทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เป็นการรวม moment part สองของ HAESOO นั่นเองนะคะทุกคน คิดว่าคลิปนี้ถ้าได้ on แล้วเนี่ย ซีรีส์ก็น่าจะใกล้จะจบแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันว่า
อืม
moment ต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เย่
ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟินกันแล้ว ไปดูกันเลย น่ารัก
หมูแง้มส่วนสูงที่ดีมันก็ต้องแบบมีรูปร่าง
อื ม
ยังไงสิ
ไม่ค่อยเห็น haein ในมุมนี้เท่าไหร่
เนาะ
ปกติจะเป็นแบบว่าอุ้ยน้องชายแห่งชาติอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาเป็นโอป้าเราก็ไม่อยู่กันเรา
น่าร
แต่เขาก็อายุสามัสิบแบบ
ก
ใช่ใช่ใช่
นิดๆแล้วนะ เรายังรู้สึกว่าเขาแบบเด็กอยู่เลย
อืมหน้าเด็กไง
เออ หน้าเด็กจริง
ยิ้มสดใส
อืม
แต่หลังจากที่เล่น ดี พี เนาะ เรามาเล่นเรื่องนี้ก็คือแบบเปลี่ยน
ปิ๊กเลย
แบบ
เออ
นำจาเลยอะ
ดูดีในเสื้อยืด
ดีพีดีมากจริงๆนะ
จริง
แม่กล้ามเกลิ้มคือแบบไม่ไหวเออ
เนาะ กล้ามคือแบบ
คือแบบ
โห เส้นเลือดอะ
อืม
เส้นเลือดตรงแขนอะ
อืม
แล้ว jisoo เป็นผู้หญิงที่แบบใครจะไม่ชอบว่ะ
จริง
จริงน่ารัก
ดูดี
เหมือน
มาก
สวย
ความสดใสมาอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้คนเดียว
อยากดูมากดูแลเธอ
จริง
ฉากนี้มันไม่ไหวแล้วนะทุกคน
อืม
ตอนอยู่ในวงก็คือเป็นพี่ใหญ่สุด แต่พอมาอยู่ในกองแล้วเขาก็เป็นน้องน้อย
น้อยน่ารัก
เออ โอ้ยเขินกล้ามอ่ะ
อืมแล้วคือบนยิ่งใส่เสื้อยืดแล้วมันยิ่งชัดอ่ะ
เออ จริง
เขินหนึ่งเราชอบชุดนี้ของ
เฮ้ย
jisoo
แฟนบอย
อืม
อืม Boyfriend Material หนึ่งอยู่ที่เธอทั้งหมดเลยฮอป
<laughs> jisoo ก็คือร้องไห้แค่ในซีรีส์จริงๆเว้ย
ข้างนอก
ออกจากซีรีส์ก็คือยิ้ม
ก็คือยิ้ม
ก็มีคนดูแลดีขนาดนี้ปะ
ยิ้มกลิ่ม
จริง
แม่
พูดอีกแล้วถูกอีก
บรรยากาศในกองคงมีแต่ความสุขน่ารักหมูแง้ม
อุ๊ย ซีนนี้มาแล้ว สกิ คุณหนูแสนซน
อืม
อ๋ออยากให้มีเรื่องต่อไปที่แบบบทไม่ต้องหนักขนาดนี้อะ
เนาะ
อืม
เป็นรักกันวิงวิง
ใช่ รักกันอย่างเดียว เป็นเส้นเรื่องรักอย่างเดียว เอาใจฉันหน่อยสิ
สัญญาว่าจะดูค่ะจริง
อันนี้ก็คือดราม่าหนักหน่วงมาก
อืม
jisoo ร้องไห้ตั้งแต่ อี พี แรกยันอี
ๆอืม
พีสุดท้ายอะ
น่ารัก เขาเขินกันเองมึงว่าปะ
เอ อ
บ้าวะเนี่ย
เออ
จับมือหนึ่งประคบเย็นหนึ่ง
เออแม
เอาจริงปะถ้าเป็นทีมงานอะ
่
เลิกลากแล้วนะกูต้องยังไงเนี่ย
จริงนี่คือเฮ้ย
ต้องวางตัวยังไง
คือต้องเป็นกูหรือเปล่าที่ทำหน้าที่ตรงนั้นเขาแย่งกูหมดแล้วอะ
จริง อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ส่วนสูงคือแบบจังกุ๊กหนูดูดิลูกเขาน่ารักกันมากเลยเนาะ
จริงดูเขาลูกดูเขา โอ้ยเนี่ยแบบดึงแขนพี่เพื่อให้แบบแบบ มากอดแล้วก็ยอม
อืมหมูเงี้ยหมู
อืม
โอ้ย
เขินจริงแกเอาดี
โอ้ยกล้ามอ่ะ
อืมดีมากโอ้ยไม่รู้จะโฟกัสยังไง
เออ
ๆตั้งแต่ ดี พี จริงๆนะเขาแบบว่า
อืม ไม่แน่ชอบแบบว่าไปแอบมองกันแล้วก็ส่งสายตาให้กัน
หมวยตีมากเลยอะ
เหมาะค่ะ
จริง
โอเคฉายซ้ำเรื่อยๆ
โอเค เออ
อันนี้สูงจริงอะนะซ้อมอ๋อนี่ไงที่พี่ลี่เคยถามว่าที่เขาสัมภาษณ์กันอะ
เออ
เป็นแบบวัด
맞잖아. 이거 솔직히 해야 되는 거 아니야?
어떻게 아셨어요?
อืมอืมอืม
저는 블링크기 때문에 다 알고 있죠.
อื
<laughs>
ม
อ่าการทดสอบ
안녕하세요. 디즈니 플러스 시청자 여러분.
น่ารักอ่ะ
저는 정해인.
지수입니다.
저희가 지금부터 서로에 대해서 얼마나 잘 알고 있는지 확인할 수 있는
ป้า
นี่ไงมาแล้ว
짝꿍 영역
อืมอืมอืม
시험을 한번 치러볼 건데요. 지수 씨, 자신 있으신가요?
자신 있죠?
저도 자신 있습니다.
เอ็นดูอ่ะ
어떤 점수를 받을 수 있을지
รู้จักกันดีแค่ไหน
เออ
지켜봐 주세요. 자, 그러면
이게 뭐야?
어, 잠깐만.
다행이다.
아, 진짜. 아, 이게.
저 진짜 아, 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 아. 꼭 이렇게 <laughs> 시험 끝났는데
<laughs>
<laughs> 잠깐만요.
끝까지 쓰는
선생님,
들어갔는데
เอ็นดู
잠깐만요. 선생님, 잠시만요. 다 썼어요.
<laughs>
네, 다 시간이 되었는데요. 시험지를 바꿔서 서로의 정답을 한번 맞춰보겠습니다.
백 점이죠, 저는.
어, 자신 만만한데요.
อื มมั่นใจว่าจะรู้จักเขาดีร้อยเปอร์เซ็นต์
설광수 파티에서 은영로가 입고 있던 옷은 핑크색 원피스.
อืม
네, 정답입니다.
ถูกต้อง
아, 일 번. 설강화 속 두 사람의 첫 만남 당시 임수호가 집중하고 있었던 것은?
청량깨비 탑쌓기.
네, 맞아요.
맞죠?
정답입니다.
첫 촬영 당시 지수의
เป็นเนื้อหาในซี รีส์นะคะทุกคน
อืม
속마음은?
อืม
사실 저는 너무 춥다였어요. 어.
<laughs> ตอบผิด
이런.
그때 첫 촬영인데
น่ารักอ่ะ
하루 종일 야외 촬영이었거든요.
อืม
하, 하루 종일 쭉. 그래서 뒤로 갈수록 <laughs> 너무 춥더라고요.
첫 촬영 당시 정해인의 속마음은
맞죠?
긴장된다.
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
어떤 책임감, 부담감이
แฟนสาวสุด
มาก
삼 번 은영로 캐릭터를 자신만의 방식으로 소개해주세요. 밝고 긍정적이며 주변 사람들을 <laughs> 잘 챙기는 정의로운 여자. 네, 맞는 것 같아요.
<laughs>
임수호 캐릭터를 자신만의 방식으로 소개해주세요. 책임감이 있고 다정한 사람. 예, 맞습니다.
<laughs> 은영로와 지수의 실제 성격 싱크로율은 백 퍼센트 아닙니다. 제가 생각할 때는 한 팔십 퍼센트? 왜냐면은 영로는 좀 더 솔직한 면이 있는 것 같아요. 근데 저는 약간
ยองโลคือชื่อนางเอกในเรื่อง
아 좀 뭔가 서운하고 막 싫어도 티 안 내고 이렇게 꽁 할 때가 있는데 영로는 바로바로 말하고 울고 화내고 표현을 이렇게 잘하는 친구여서 제가 대단하다 <laughs> 이렇게 생각했었거든요.
อืม
임수호와 정해인 실제 성격 싱크로율
อืม
พระเอกกับกับ haein
น้องตอบเท่าไหร่อ๋อ
팔십팔, 팔십팔 년생이라는 거예요.
<laughs>
아, 저는 사실 오십 퍼센트.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
네, 항상 반 정도는 맞고 반은 이제 나머지 것들을 상대 배우와 현장에서 채우는 스타일이기 때문에.
อืม
설강화에서 두 사람이 함께한 장면 중 가장 기억에 남는 장면은? 제 생각에 맞으면 동그라미인 거잖아요.
อืม
네, 같이 춤을 춘
โอ้
เอ้ยน่ารัก
장면이라고 <laughs> 하셨는데
ย
마지못해.
น่ารักอ่ะ
<laughs> 근데 저희가 진짜 많은 곳을 돌아다니면서 춤을 췄어요, 진짜.
춤췄던 장소가 한 네다섯 군데로 알고 있는데 가장 그 중에서 어느 장소가 제일 기억에 남아요?
맞아요. 그 상록수 레코드점.
음,
เหมาะกันจังเลยค่ะ
อื ม
찍기 전에 먹었던 고구마가 너무 맛있었어요.
어, 고구마 때문에. 춤보다는 고구마.
<laughs>
자, 오 번. 설강화에서 두 사람이 함께한 장면 중 가장 기억에 남는 장면.
계속 말하셔서.
맞아요. 이거 마지막 엔딩이에요. 마지막 촬영날, 마지막 씬으로 마지막 엔딩을 찍었던.
โอ้ยอยาก รู้แล้วว่าตอนจบจะ เป็นยังไง
음,
กลัวดราม่ามากเลย
설강화의 대본 리딩 날 지수가 입었던 옷은 이 번 스트라이프 니트.
จำได้ด้วย
네,
อืม
อืม
맞아요.
기억하고 있어.
사실 약간 베이지 톤 셔츠였던 것 같아요.
네, 프로필 나온 그거는 저기 가죽 자켓을 입고 있는데.
โอ้โอ้ย
여보세요?
ตอบผิด
증거자료, 증거자료 보시죠?
네!
<laughs>
제가 얘기한 거는 우리 둘이 같이 찍었던 커플 포스터에서는 그 베이지색 셔츠를 입었고
<laughs> อ่า
개인 포스터 촬영.
개인 포스터는 가죽 자켓에.
จำสลับ กัน
이런 모습으로.
이게 뭐게요?
지우개요.
내 머릿속에 <laughs> 지우개.
<laughs>
어, 이건 되게 쉬운. 지수의 혈액형은
너무 쉽다.
A형. 네, 저도
โอเค รู้ถึงกรุ๊ปเลือดกันด้วย
A형입니다.
정해인이 혈액형이요. 저도 A형입니다.
อุ้ย
지수의 별명은? 어, 근데 이거 좀 충격적인 답변이 있어요.
ทำไมเกาหลีกรุ๊ปเอเยอะจังวะ
어떻게 알았지? 지수님.
เนาะ
อื
<laughs>
ม
이게 그 멤버들이 지수 언니 이렇게 지수 언니 부르다가
อืม
รู้อีก
이렇게 짧아져가지고 지순이라 부르더라고요.
치추, 지수님, 추.
이 정도면은 좀
블링크, 블링크입니다.
เอาใจเก่ง
<laughs> 어,
블링크.
어떻게 읽어보면서 네, 다 맞아서 완벽했어요.
이 정도면 블링크 맞죠?
네, 인정.
<laughs> 정해인의 별명은? 왜 웃어요? 써놓고 로맨스 장인이라고 썼는데
<laughs>
아, 왜냐면
อ่าผู้เชี่ยวชาญด้านซีรีส์โรแมน ติก
이유가 있어요. 저희가 처음 리딩을 하고 마지막 촬영 날까지 감독님이 둘이 되게 그런 로맨스 장면일 때마다 감독님이 달인이니까 막 <laughs> 저한테 이렇게 얘기하셨어갖고 로맨스 장인.
드리겠습니다.
อืม
อืม แหมไม่ขัดหนึ่งจริงจริง
ก็ดูซีรีส์แต่ละเรื่องจริง
네, 해, 해볼게요.
지수의 최근 관심사는? 아, 근데 되게 <laughs> 이 답이 조금 황당한 한 글자예요. 잠.
맞, 맞지 않아요, 진짜로?
네, 맞아요. 저는
อืม
잠자는 걸 너무 좋아해서
ถูกด้วย
잠. 네, 맞습니다.
정해인의 최근 관심사는 건강 맞습니다.
ถูกด้ว
อื
완벽해요.
ย
ม
건강이 제일 중요하죠.
최근에 이런 얘기를 했던 것 같아요.
네.
<laughs> 건강.
ไปพูดกันที่ไหนหรอ
지수가 가장 좋아하는 디즈니 캐릭터는?
ฮะพูด สิ
라푼젤.
네.
라푼젤!
อื
라푼젤이 제일 좋아해요.
รู้อีก
ม
와, 정해인이 가장 좋아하는 디즈니 애니메이션은 정답입니다.
รู้อีก
อืม
알라딘. 어, 아까 얘기해서.
<laughs> พูดกัน ที่ไหนอ่ะ
블랙핑크가 데뷔 사 주년을 기념해 팬들을 위한 이벤트로 겨울왕국 캐릭터로 변신했는데 이때 제비뽑기를 통해 지수가 고른 역할은? 헉! 어떻게 알았지? 어떻게 아셨어요?
저는 블링크기 때문에 알고 있어요.
엘사!
อุ้ย
정답 엘사. 네, 정답입니다. 헉! 제가 이때 얼마나 생각했는데.
รู้ได้ไงอ่ะ
อืม
แฟนคลับ จริงๆบางคนยังสงสัยเลยว่าเป็น
정해인은 어린 시절 이 프로그램을 시청하기 위해 주말 아침마다 일찍 일어났다고 하는데 이 프로그램의 제목은 뭐, 뭐예요 이거?
อะไร
엥? 아, 아 진짜요?
네, 주말 아침마다 일찍 일어난 이유는 디즈니
อ
그 만화영상을
อืม
ืมโปรโมทซะหน่อย
보기 위해서였습니다.
아, 신기한 티비 서프라이즈 아니에요?
아니에요.
<laughs>
아니에요. <laughs> 왜냐면 이게, 아, 이게 아침에 하기 때문에 무조건 이 시간에 맞춰 일어나야 했어요. 뭐 보고 다시 잤던 기억이 있는데.
지수가 디즈니 플러스에서 가장 먼저 봤을 것 같은 콘텐츠는? 코코라고 써주셨는데요. 네, 아닙니다.
รอตอบผิด
저는
อืม
ทำหน้าเสียดาย
겨울왕국 투를 제일 처음 봤어요.
อืม
Into the Unknown.
<laughs>
정해인이 디즈니 플러스에서 가장 먼저 봤을 것 같은 콘텐츠는 아이언맨이라고 써주셨는데 아이언맨 아니고 제가 그 블랙 위도우를 영화관에서 못 봤어요.
เอ็นดู
그래서 블랙 위도우를 가장 먼저 봤습니다.
지수의 생일은 네, 일월 삼일 일 번
ถูกต้อง
정답입니다.
ใช่เกิดหลังฉันหนึ่ง
รู้ด้วย
정해인의
วันฉันได้
อืม
생일은 네, 사월 일일
จำได้เหมือนกัน
정답입니다.
만우절.
แต่เขารู้ รู้กันนะ
อืม
เขาเป็นแฟนกัน
อุ๊ยนี่เกิดวันเดียวกับพี่ชายฉันเฮ้ยนี่มัน
อืม <laughs> เออ
perfect นะเนี่ย
น่ารัก
맞는 것 같아요. 뭔가 되게 시크하고 카리스마 있었는데 마지막에 되게 밝은 <laughs>
อืมความประทับใจ
อืม
อืม
정해인이 생각한 지수의 첫인상은 주디.
น้องจุน
네,
จูดี้
맞아요.
จูดิ
딱
จูดี้
네, 저희의 점수는요.
จูดี้
하나, 둘, 셋.
โอ
ว้า
네,
ว
้ย
팔십오 점, 팔십 점 오 점. 네, 제
ก็เป็นแฟนกันไปเลยสิคะ
อืมให้มันจบจบ
오늘 이렇게
จริง
เอาจริงปะฉันทายกันเราทายกันสามคนยังตอบ
아 상당히 안 통하는 것 같은데.
이거
ถูกน้อยกว่าเขาอีก
เออ
진짜 나는 가족같아?
กรุ๊ปลงกรุ๊ปเลือดก็ก็งงอยู่นะ
เออว่ารู้ได้ยังไงแม
รู้ได้ยังไง
저 희
่
อ่ะบางทีก็สับสน
가 짝꿍 능력 시험을 봤 는데
ว่าคบกันจริงหรือเปล่า
시 청자 여 러분들 즐거우 셨나요?
มันเกิดอีก
อืม
네, 저희 두 사람이 함 께한 드라 마 설 강화
สนใจเรื่องไหนอีกวะรู้ได้ไง
อืม
스노우드랍은 매주 디즈니 플러스에서 만나보실 수 있습니다.
จ้า
많은 관심과 사랑 부탁드리겠습니다.
ขอให้จบดีนะ
감사 합니다.
อืมอืมอื
ซีรีส์เรื่องเนี้ย
ม
อุ๊ย
เขินอีกแล้วอ่ะ
อืม ชอบ
หมูแง้มจังเลยวะ
เออ
ฉันไม่รู้จะทำได้ยังไง เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับโมเมนต์นี้
คือแบบ
เขินไม่ไหวทุกครั้ง
เขิน
จริงๆมันก็มีซีนเก่าๆที่ rerun มาให้เราดูเนาะ
ที่ได้ดู ใช่
แต่เราก็รู้สึกว่าเขินทุกครั้งที่ได้ดู
อืม เออมันเหมือนได้ดูซ้ำแล้วก็ได้
จริง
โอ้
กลับมาเขินใหม่งงมากแม่แล้ว
เอ อ เข้าใจเลยว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์คือแบบ
เออ
ก็คือเป็นคนเหมือนเรานี่แหละที่เข้าไป
ใช่
อืม
ส่องแท็กมามาดูอะไรอย่างเงี้ย
คือต่อให้จะเห็น moment เดิมฉันก็จะ
อืมใช
ใช่
รีทุกครั้ง่อะคิดออกปะ
แบบ มันเหมาะสมกันจังเลยอ่ะ
จริงแม่
คือเหมาะจริงๆ ตี๋หมวยที่พี่อ้อมบอกเนาะ คือ
เออมองแล้ว
ทั้งหน้าตาความสูงนิสัย
เพลินอะ
อืม
คือแบบเข้ากันมากเลยอ่ะ
ใช่กลุ่มเลือดเขาก็ยังเข้ากัน
อืม
เออ โอ๊ย จะอวยยังไงให้ได้เป็นแฟนกัน <laughs> ก็ทำ
เออ ก็คบกันไปเลยสิคะแม่เออ
เออก็คบกันไปเลยสิค
เออ
จบ
ะ
ไม่ต้องบอกตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเกก็เก็บเงียบกันไปก่อนก็ได้
จบ อืม
จริง เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะจับตาเธอเธอเอง
เออเดี๋ยวประกาศก็เดี๋ยวแกล้งดีใจให้ก็ได้
อืม เออ
จะทำเป็นแบบไม่รู้
โอเค เออ
อืม ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะสำหรับโมเมนต์ที่รวมมาให้ทุกคนได้ดูกันรวมถึงเราทั้งสามคนได้ดูไป
น่ารักมาก ใช
อืม
พร้อมๆกัน่เนาะ
ฟินมาก
ใช่ รู้สึกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
ได้เลยครับ
คลิปหน้าแอปจะมาทำอะไรต้องคอยติดตามกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ
ดีได้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊าย
ะ
บ๊ายบาย
บาย